นโยบายตรงเสรีน้ำมันกระทบยักษ์ใหญ่หุ้นพลังงาน ทันทีที่ครม.เศรษฐา1ได้รับการแต่งตั้งโปรดเกล้าเมื่อวันที่ 1 กันยายน และเตรียมที่จะประชุมครม.นัดพิเศษในวันที่ 6 กันยายนนี้ท่ามกลางการจับตามองนโยบายตามที่พรรครัฐบาลได้หาเสียงเอาไว้ จึงพรรคเพื่อไทยที่ขายนโยบายลดค่าครองชีพทันทีเข้าบริหารประเทศดังนั้นนโยบายลดค่าครองชีพทั้งค่าไฟ ราคาพลังงานเช่นก๊าซหุงต้ม LPG และปรับลดราคาหน้าโรงกลั่นพร้อมกับการออกมาระบุถึงแนวทางดำเนินการจากเจ้ากระทรวงพลังงานพีรพันธ์ สารีรัฐวิภาค เรื่องเร่งทำคือราคาน้ำมันและค่าไฟ ซึ่งมีองค์ประกอบของราคาหลายอย่างเช่นภาษีค่าการตลาดภาระการเงินเงินกู้และอีกหลายเรื่องที่มาประกอบกันบางองค์ประกอบเป็นเรื่องที่ไม่สามารถควบคุมได้เช่นต้นทุนของก๊าซธรรมชาติในการผลิตไฟฟ้าหรือต้นทุนราคาน้ำมันดิบเป็นต้นดังนั้นสิ่งที่สามารถดำเนินการได้คือโครงสร้างและองค์ประกอบที่มารวมกันจะเป็นราคาพลังงานที่ต้องดูว่าส่วนไหนที่สามารถปรับลดลงได้ก็จะทำทั้งหมดและเมื่อค่าใช้จ่ายลดลงราคาของพลังงานต่างๆก็สามารถปรับลดลงได้เพื่อให้เกิดความเหมาะสมและเป็นธรรมกับประชาชน ขณะเดียวกันยังมองถึงเรื่องราคาน้ำมันราคาถูก พิเศษสำหรับราคาของประชาชนบางกลุ่มเช่นชาวประมงสามารถซื้อน้ำมันที่เรียกว่าน้ำมันเขียวในราคาพิเศษ ซึ่งเห็นว่าจะดำเนินการเช่นเดียวกับ เรื่องนี้กับกลุ่มอื่นๆเช่นกลุ่มเกษตรกรเป็นต้น หากแต่อีกแนวทางสะเทือนธุรกิจพลังงานในไทย คือการให้เสรีกับการหาน้ำมันสำเร็จรูปที่ไม่ใช่การนำน้ำมันดิบเข้ามากลั่นจนทำให้มีต้นทุนค่าใช้จ่ายที่ควบคุมลำบากแต่หากเป็นการนำน้ำมันสำเร็จรูปที่ไม่ต้องมีค่ากลั่นหรือค่าใช้จ่ายอื่นเพราะราคาทุกอย่างคำนวณจบแล้ว และถ้าหากใครสามารถนำพลังงานราคาถูกเข้ามาได้ก็ควรเปิดโอกาสให้ทำโดยภาครัฐจะเป็นฝ่ายดูแลกำกับให้การจัดหาพลังงานเป็นไปโดยสะดวกและรวดเร็วไม่ใช่วางกติกาจนทำไม่ได้ แม้เรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องกระทบธุรกิจของบริษัทที่เกี่ยวข้องแต่รมต.พลังงานระบุเป็นเรื่องของเอกชนไม่ใช่เรื่องของกระทรวงแต่กระทรวงพลังงานมีหน้าที่กำกับดูแลให้เกิดการแข่งขันที่เป็นธรรมถูกต้องและเปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปเข้าถึงการจัดหาพลังงานน้ำมันหาเชื้อเพลิงมาใช้อย่างเสรีโดยไม่ต้องปิดกั้นเปิดโอกาสให้ ราคาถูกลงเป็นการช่วยลดต้นทุนซึ่งถ้าสามารถลดต้นทุนในส่วนนี้ลงได้ค่าครองชีพก็จะลดลงตามนี่คือภารกิจของกระทรวงพลังงานไม่ใช่การทำธุรกิจ เมื่อส่องดูกลุ่มธุรกิจพลังงานที่ยกให้เป็นยักษ์ใหญ่คงหนีไม่พ้นกลุ่ม PTT ที่ดำเนินธุรกิจมาตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำธุรกิจไฟฟ้าและไลฟ์สไตล์หรือ non-oil รวมบริษัทอยู่ในตลาดหุ้นมีมูลค่า Market Cap มากถึง 2.3 ล้านล้านบาท เมื่อวันที่ 4 กันยายน 2516 ที่ผ่านมาการเข้าช่วงเกี่ยวกับธุรกิจแบบตรงๆไม่มีให้เห็นแต่ทางอ้อมก็มีผลไม่น้อย สะท้อนจากช่วงราคาน้ำมันพุ่งปี 2565 กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงติดลบรัฐบาลช่วงนั้น PTT มีมติอนุมัติเงินสนับสนุนเข้ากองทุนน้ำมันเป็นกรณีพิเศษเดือนละ 1,000 ล้านบาทระยะเวลา 3 เดือนรวม 3,000 ล้านบาทขณะที่กลุ่มโรงงานโรงกลั่นให้ความร่วมมือนำส่ง ค่าการกลั่นส่วนเกินจากอัตราปกติ เข้ากองทุนน้ำมันทั้ง ท็อป IRPC PTTGC BCG ESSO SPRC จะจ่ายเงินอุดหนุนน้ำมันเป็นเวลา 3 เดือน ประมาณ 6,000 ถึง 7,000 ล้านบาทต่อเดือน เป็นเวลา 3 เดือน รัฐบาลปัจจุบันแม้จะไม่มาเกี่ยวข้องหรือล้วงลูกโดยตรง แต่ผลกระทบย่อมหนีไม่พ้นบริษัทหลักทรัพย์บล.ไอร่า แนวโน้มการออกนโยบายลดราคาพลังงานของรัฐบาลชุดใหม่ คาดจะเกี่ยวกับการปรับภาษี ค่าการตลาด ภาระทางการเงิน รวมทั้งยังส่งสัญญาณจะนำเข้าน้ำมันสำเร็จรูป ซึ่งคาดว่าหุ้นในกลุ่มพลังงาน PTTEP โรงไฟฟ้า กัลฟ์ บีกริม และ GPSC โรงกลั่น ท็อป BCP และ SPRC จะได้รับผลกระทบเชิงลบ กดดันทิศทางหุ้นในกลุ่มดังกล่าว ปรับตัวลงถ่วงตลาดได้ต่อ บล.ฟินันเชียลไซรัส กลุ่มโรงไฟฟ้าข่าวการปรับลดค่าไฟฟ้า ส่งผลกระทบในเชิงลบต่อหุ้นกลุ่มผู้ผลิตไฟฟ้า โดยเฉพาะโรงไฟฟ้าขนาดเล็กที่ขายไฟฟ้าให้กับเอกชน และภาคอุตสาหกรรม และโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทน โดยคาดว่าพลังค่าไฟฟ้าที่รัฐบาลจะปรับลดลง น่าจะไม่เกิน 30 สตางค์ต่อหน่วย จากค่าไฟงวดปัจจุบันที่อยู่ที่ 4.45 บาท ต่อหน่วย เนื่องจากปัจจัยรัฐบาลได้จัดเก็บค่าไฟฟ้ากลับคืนให้ EGAT ประมาณ 38 สตางค์ต่อหน่วย หากรัฐบาลต้องการปรับลดค่าไฟฟ้า เชื่อว่าน่าจะลดส่วนนี้มาอุดหนุนค่าไฟต่อ และจากการศึกษาความอ่อนไหวของกำไรต่อการปรับค่าไฟดังกล่าว โดยสมมุติให้ราคาก๊าซไม่เปลี่ยนแปลง คาดกำไรของกัลฟ์น่าจะได้รับผลกระทบต่ำที่สุด เนื่องจากรายได้ส่วนมากมาจากโรงผลิตไฟฟ้าขนาดใหญ่ ซึ่งมีรายได้จากสัญญาซื้อขายไฟฟ้าที่มีข้อตกลงให้ส่งผ่านต้นทุนได้ อย่างไรก็ดีกำไรของ บีกริม และ BCPG จะมีความอ่อนไหวต่อการเปลี่ยนแปลงของค่า FT จากสัดส่วนที่สูงกว่า ของกำไรการผลิตที่ขายในราคาที่คิดจากค่า FT พิสูจน์อักษร สุรี ศิราวงศ์ ขอบคุณที่มาของข่าวจากกรุงเทพธุรกิจ บางกอกบิสนิวส์.คอม.